กว่าเขาแล้วเนี่ย
ใช่ไหมอันนั้นมันเก่งอะสู้ไม่ได้เลยเหรอ ซัดอะไรแพ้ตลอดเหรอ ได้แผลมาโดนสับศอกใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงไอ้เนี้ยตรงไอ้เนี้ย สอง มาทำไมเอกดูหน้ามึงเนี่ย ว่าไปซัดกับเจ้าถิ่นมาก็ว่าแล้วเนี่ย
หน้าบวมเหมือนโดนผึ้งต่อย
เออ หน้าบวมอ่ะนี่ไงที่มันนั่นน่ะกัดกับเจ้าถิ่นน่ะ หิวยังสอง
โดนผึ้งต่อยตะกะแตนอยู่
สอง หิวไหมเนี่ยจะไปจับโม้ยมันมีแผลจับระวัง
เออ
เออหิวเหรอโอ้โหดูหน้าดิ ว่าแล้ว
เป็นหนอง
ไปเจอเจ้าถิ่นเนี่ย
บวมตุย
ไม่ยอมกันเลยใช่ไหม
หน้าบวม
อ๋อฟ้องฟ้องฟ้อง
กินเหรอ ฟ้องอะไร ใช่ไหม มันโหดเหรออันนั้นอ่ะสู้มันไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เขาไม่เห็นเขามีแผลเลยมีแต่มึงก็มีแผลอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย ใช่ไหมเขาเก่งเหรอ เออเขาเก่ง
แม่
เอาป้าป้าเดี๋ยวต้องไปธุระมึงชอบมาตอนเวลาเขาจะไปธุระกันนะ
เหรอเอาทำไมหน้าบวมอีกอ่ะ
ก็นั่นแหละมันกัดกับ
โอ้ย ตัวใหญ่กว่าเขาแล้วเนี่ย
เออ ใช่ไหมอันนั้นมันเก่งอะสู้ไม่ได้เลยเหรอ ซัดอะไรแพ้ตลอดเหรอ ได้แผลมาโดนสับศอกใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงไอ้เนี้ยตรงไอ้เนี้ย เอามามาเดี๋ยวเอาอันนั้นให้เดี๋ยวจะไปธุระก่อน เอาอาหารมาให้หน่อยแล้ว เออ หน้าเป็นแผลเนี่ย เออแต่ โอ้เทดีๆไปลูกกินไป แต่อันนี้มันดีขึ้นแล้วมันก่อนบวมมากกว่านี้อีก <laughs> เจอเจ้าถิ่นเนี่ย เจ้าถิ่นนี้มันดุจริงวะ
เอาออกไปแล้ว
เออป้าป้ามัวเอามัวมัวเอาไปเก็บก่อนลูกเอาอาหารไปเก็บก่อน
มาอยู่นี่
โอเคป้าป้าป้า
มีเสียงอ่ะ
ร้อน